มหัศจรรย์แห่งป่าตอนที่สาม ทางเดินที่หลวงปู่เณรคำบอกให้ ซึ่งเป็นช่องทางเล็กๆมีเพียงทางเดียวแต่เดินสบายเพราะเชิงเขาทั้งสองข้าง ขนาบไว้ไม่ให้เดินออกนอกทาง แต่ว่าพระภิกษุหนุ่มก็แปลกใจว่าใครหนอมาเดินอยู่แถวนี้ ถึงมีทางที่ราบเรียบเหมือนมีคนใช้งานอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไร ยิ่งไม่มีทางอื่นอีกเลย เพราะภูเขาทั้งสองข้าง ได้ขนาบไว้ และสูงขึ้นเรื่อยๆบีบให้พระภิกษุหนุ่มไม่มีทางเลือกอื่นที่จะเดินต่อไป ท่านก็เดินไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว จนมาถึงทางที่ภูเขามันตัน ซึ่งท่านได้สังเกตว่า พื้นดินตรงทางเดินนั้น เหมือนพื้นดินที่ต่ำลงไปเรื่อยๆโดยที่มีเทือกเขาสูงใหญ่ขวางอยู่ข้างหน้า พระภิกษุหนุ่มก็หาทางที่จะเดินผ่านภูเขาลูกนี้ไปให้ได้ แต่ในขณะนั้นเวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งอยู่ในป่า ป่านั้นก็มืดแล้ว แต่ก็ยังมีความลังเลสงสัยอยู่ว่า เราเดินมาผิดทางหรือเปล่า ถ้าจะกลับจะทำให้เสียเวลามาก พระหนุ่มจึงตัดสินใจเดินหน้าไปอย่างเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เส้นทางที่เดินนั้น ก็รู้สึกว่ามันต่ำลงเรื่อยๆ ภูเขาสูงชันขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ผจญภัยเมืองพญานาค จนในที่สุดก็กลายเป็นอุโมงค์สูงบ้างต่ำบ้าง บางทีก็ต้องเดินก้มหัวลง บางทีกลับต้องคาน บางทีก็โล่งโปร่งมองเห็นดาว เดินไปได้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงกว่าๆก็พบต้นไม้ใหญ่มาก ประมาณยี่สิบคนโอบเห็นจะได้ และก็สูงมาก ลำต้นตรงไม่มีกิ่งก้านมากนัก สูงประมาณหกสิบเมตรหรืออาจจะสูงมากกว่านั้น พระภิกษุหนุ่มก็เดินไปเรื่อยๆแล้วแต่ทางจะพาไป จนไปพบกับหนองน้ำกว้างใหญ่ประมาณสิบเมตร พระภิกษุหนุ่ม ก็เลยหาที่ปรากฏห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร เพราะเกรงว่าถ้าเราปรากฏใกล้หนองน้ำ เวลาค่ำคืนอาจจะมีสัตว์ป่ามาหากินน้ำ อยู่บริเวณนี้ จะทำให้พวกเขาไม่พอใจ จึงปรากฏห่างออกไป ยามรัตติกาลค่ำคืนอันดึกสงัดนี้ พระหนุ่มก็ยังหาคำตอบกับตัวเองไม่ได้เลยว่า ขณะนี้ตัวเราเองอยู่ณสถานที่ใด อยู่ในอาณาเขตประเทศใด อากาศอันแสนหนาวเหน็บ เย็นจนเข้ากระดูก ทำให้เย็นชาไปทั้งตัว พระภิกษุหนุ่มถึงกับอุทานขึ้นในใจตัวเองว่า สงสัยจะต้องตายเป็นมนุษย์น้ำแข็งแน่ ถ้านอนที่นี่ คงต้องนั่งอย่างเดียวตลอดทั้งคืน พอเวลาดาวช้างกลับหัวจะตกดินประมาณตีสามตีสี่ พระภิกษุหนุ่มก็ได้ยินเสียงร้องเหมือนเสียงช้างมัน ตกใจดังสนั่นไปทั้งป่า ซึ่งเสียงนั้นได้ยินมาจากทางหนองน้ำ เหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังโหยหวนและเบาลงเรื่อยๆ เหมือนคนใกล้ตาย ใจก็คิดอยากจะออกไปดู แต่ก็ไม่กล้า เพราะข้างนอกนั้นยังมืดมาก ไม่สามารถมองเห็นทางได้ ประกอบกับน้ำค้างหนาวจนเป็นแม่คะนิ้ง และไม่แน่ใจว่าเป็นช้างจริงหรือเปล่า พระหนุ่มจึงไม่ได้ออกไปดู รอจนสว่างเวลาประมาณสักแปดโมงเช้ากว่าๆ พระหนุ่มจึงไปที่หนองน้ำ ระหว่างที่กำลังมองหาทางที่จะลงไปตักน้ำ และก้าวเท้าขวาลงไป จู่ๆสิ่งที่ประหลาดก็โผล่ขึ้นมากลางหนองน้ำอย่างกระทันหัน พระภิกษุหนุ่มตกใจถึงกับนั่งก้นจ้ำเบ้ากระแทกพื้น แต่กลับเข้านั่งสมาธิทันทีโดยอนุมัติอยู่ริมตลิ่งนั้น และยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร สิ่งนั้นก็พุ่งเข้าจู่โจมพระหนุ่มทันทีโดยไม่รอช้า น้ำแตกกระจายออกเป็นบริเวณกว้าง พระหนุ่มมองเห็นเหมือนท่อนไม้พุ่งเข้ามาหาตนประหนึ่งจะฆ่าชีวิต ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แปลกว่า ท่อนไม้ทำไมถึงพุ่งมาหาเราตรงๆได้ พอพระหนุ่มมองเห็นชัดๆก็กลับตกตะลึง มันไม่ใช่ท่อนไม้อย่างที่คิด แต่มันเป็นสิ่งที่มีชีวิต ที่คนเราธรรมดาไม่สามารถที่จะเห็นได้ นั่นก็คือพญานาคตัวใหญ่ ช่วงลำตัวใหญ่ เท่าคนอ้วนที่มีน้ำหนักประมาณแปดสิบกิโล ส่ายหัวไปมาแลบลิ้นออกมาขู่ พระหนุ่มพร้อมทั้งส่งเสียงร้องดังสนั่นไปทั่วทั้งป่า แก้วหูของพระหนุ่มแทบแตก เสียงนั้นคล้ายกับเสียงช้าง พระหนุ่มเปียกปอนไปทั้งตัวไม่รู้อะไรเลยเหงื่อไหลออกมาเป็นทาง จะกลัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ถ้ากลัวแล้วทำไมจึงไม่วิ่งหนี ไม่รู้ว่าหัวใจสติอยู่ตรงไหน จะลุกขึ้นวิ่ง ขาก็หายไปไหนไม่รู้ ยิ่งมันยื่นหน้ามาใกล้ๆมองเห็นตัวมันเท่าช้างอ้วน ตัวของพระหนุ่มเท่านิ้วก้อยแค่นั้นเอง สักพักหนึ่งก็ได้สติกลับมาคิดได้ว่า มึงพุ่งมาจริงๆกูก็จะหลบทางนี้ ธรรมชาติของจิตท่านเรียกว่าหทัยวัตถุ ซึ่งมีอยู่ในจิตเล็กๆแต่ท่านก็นั่งสมาธิอยู่แต่ไม่มีสติ เมื่อสามารถตั้งสติได้แล้วแผ่เมตตาในใจออกไปให้กับพญานาค นานประมาณสักหนึ่งชั่วโมง เหงื่อของพระภิกษุหนุ่มก็เย็นลง ใจนิ่งขึ้นไม่ตกใจไม่กลัวตายพร้อมกับถามออกไปว่า ท่านไม่เคยทำร้ายมนุษย์ไม่ใช่หรือ อาตมาเป็นพระภิกษุมาแสวงหาสัจธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลงทางเข้ามายังหาทางออกไม่ได้ ท่านช่วยอาตมามาหาทางออกจะดีกว่า และอาตมาก็จะไม่ได้รบกวนท่านอีก เพราะชีวิตทุกคนในโลกย่อมมีโอกาสหลงทางได้ เมื่อมีผู้มาชี้ทางให้แล้วก็จะต้องทำให้ถูกทางไม่ใช่หรือท่านพญานาค ท่านก็จะได้บุญมากด้วยเพราะท่านได้ชื่อว่า ชี้ขุมทรัพย์ให้อาตมา พระภิกษุหนุ่มพูดกับพญานาคซึ่งสงบฟังอย่างตั้งใจ พระภิกษุหนุ่มเห็นเป็นโอกาสเหมาะ เพราะพญานาคสงบเย็นลง จิตของท่านสั่งการทันทีโดยอัตโนมัติ ท่านเทศต่ออีกไปว่า ชีวิตของสรรพสัตว์ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาอย่างทรมานก็เพราะความโลภความหลง โดยใช้สติปัญญาไปในทางที่ผิด แต่กลับคิดว่าถูกเพราะทิฏฐิ ความยึดในตัวตนมากเกินไป จึงทำให้เกิดทุกข์ บางครั้งพอมีสติสัมปชัญญะ ก็จะไม่กล้าทำบาปทำความชั่ว ไม่พูดโกหกหลอกลวงตัวเองและผู้อื่น แต่อย่างไรแล้ว ก็ตามความเป็นจริงก็คือความจริงไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นท่านต้องยอมรับความเป็นจริงเสีย แล้วมาปฏิบัติธรรมตามโอกาสตามฐานะ ที่ท่านเป็นอยู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญสัตว์ที่ทำผิดแล้วยอมรับความผิด แล้วหันกลับมาทำดีให้ถูกกว่าเป็นสิ่งที่ว่าประเสริฐสุด ชาติภพต่อไปจะได้ไม่ต้องทรมานยาวนานอีก พญานาคนอนสงบนิ่งประหนึ่งว่าสดับฟังอย่างตั้งใจ และร้องไห้น้ำตาไหลออกมา จากนั้นค่อยๆดิ่งจมลงไปในน้ำแล้วหายไป ในชีวิตของพระหนุ่มที่ผ่านมาไม่เคยพบเจอพญานาคเลย และท่านก็ไม่เคยกลัวอะไรเลย นอกจากความตาย แต่สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ท่านได้รู้จักและได้เห็นว่าหทัยวัตถุเป็นอย่างไร ไม่ได้เห็นแล้วคิดเอาเอง แต่เห็นด้วยความเป็นจริงที่ฝังลากลึกลงในจิตใจเดิมของสรรพสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ที่ต่างพยายามดิ้นรนหาหนทางให้ตนเองหลุดพ้น หรือห่างไกลความตายความสะพรึงกลัวต่ออันตรายที่จะมาทำลายชีวิตตนเอง เมื่อพระหนุ่มเห็นดังนั้นแล้วก็รีบกลับไปยังที่ปรากฏของตนเอง ด้วยภาพที่ยังติดตาติดใจอยู่ตลอดเวลา และท่านก็เก็บกดเดินทางต่อไปอย่างระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิม เพราะทราบดีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกข้างหน้านั้นมีมากมายนัก ท่านมีความรู้ลึกๆว่าท่านไม่ได้เดินอยู่ในดินแดนของมนุษย์ธรรมดา แต่ท่านก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ณที่ส่วนใดของโลกใบนี้ หรืออยู่ในมิติภพภูมิใด และท่านก็มาระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ พ่อแม่ตลอดทั้งเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้เดินทางปลอดภัย พระหนุ่มเดินไปเดินมาอยู่เป็นเวลาที่ยาวนาน ก็ไม่พ้นป่าดงดิบสักที เป็นเวลาทั้งเจ็ดวัน อาหารบิณฑบาตก็ไม่มี ท่านก็เลยตัดสินใจว่า ต่อไปจะนั่งตรงนี้แหละ ถ้าเป็นที่ของใคร อาตมาขออนุญาตด้วย และก็อธิษฐานนั่งสมาธิ ท่านนั่งไปประมาณสักห้าชั่วโมงโดยไม่ลุกเลย จิตของท่านสงบเยือกเย็นมากขึ้นจนเข้าสู่องค์ฌาน เมื่อออกจากสมาธิแล้ว ท่านก็ทราบว่าจะทำอย่างไร พอได้เวลาสว่าง ท่านก็ทำกิจทุกอย่างจนเสร็จและก็นั่งสมาธิ อธิษฐานบาตรแล้วอุ้มบาตรออกบิณฑบาต ได้ข้าวมาห้าทัพพีและก็กลับที่พัก ข้าวที่ท่านได้มานั้นมีลักษณะเหมือนข้าวหอมมะลิ แต่เป็นเมล็ดยาวๆ ออกสีขาวขุ่นนิดหนึ่ง มีกลิ่นที่หอมแบบมีพลัง เมื่อฉันแล้วรู้สึกอิ่มเป็นเวลาหลายวัน พอฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านจึงเดินทางต่อไป โดยไม่รู้จุดมุ่งหมายว่าจะเดินทางไปที่ใด ท่านเดินทางผ่านป่าเขาสูงต่ำไปเรื่อยๆโดยไม่เหน็ดเหนื่อยเลย อีกสามวันต่อมา ท่านได้พบพระผู้เฒ่าชรารูปหนึ่ง สังเกตดูจากรูปร่างเนื้อหนังแล้วอายุประมาณเก้าสิบกว่า ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังคำนวณอายุท่านอยู่นั้น พระผู้เฒ่าพูดขึ้นว่า เราไม่ได้อายุเก้าสิบกว่า เราอายุ สองพัน กว่าปีแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็นึกในใจว่าพระอะไรชอบโกหก ท่านก็ตอบขึ้นมาว่า หลวงปู่ไม่ได้โกหก เป็นพระโกหกไม่ได้ ที่ผ่านมานั้นพระหนุ่มเจอเจออะไรมาบ้างท่านก็พูดเหมือนท่านอยู่ในเหตุการณ์จริงทุกอย่าง พระหนุ่มจึงก้มลงกราบท่าน เพราะพิจารณาจากการสนทนาแล้วไม่ใช่เสือสมิงแปลงตัวมาแน่นอน พระผู้เฒ่าก็พูดขึ้นมาว่า แถบนี้ไม่มีเสือสมิง แต่ท่านผ่านมานั้นเป็นเมืองพญานาคเขาอยู่กัน แล้วหลวงปู่ก็ชี้ทางบอกว่าให้เดินไปทางโน้นพร้อมกับชี้มือบอกแล้วพูดว่า ภาวนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีทางเดิน และพระภิกษุหนุ่มก็กราบลาพระผู้เฒ่าแล้วเดินธุดงค์ต่อไป โดยไม่ทราบเลยว่าท่านสนทนาอยู่กับใคร ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ท่านจะไม่ถามชื่อใคร และท่านก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องกับใคร เมื่อท่านเดินทางมาเรื่อยๆแล้วก็เจอทางเดินที่สะดวกขึ้น เพราะไม่มีต้นไม้หนาทึบ ขณะที่ท่านเดินอยู่ ปรากฏว่ามาเจอกับพญาเสือใหญ่สามตัว ยืนสงบนิ่ง ตาจ้องมองมายังพระภิกษุหนุ่ม ยืนนิ่งไม่ยอมหลีกทางให้ ตาจ้องมองเขม็ง เอาจริงตามสัญชาตญาณสัตว์ป่า และพระหนุ่มก็ยืนสงบนิ่งจิตใจไม่หวั่นไหว พูดกับพญาเสือว่า อาตมามาจากข้างหลังจะไปข้างหน้าหลีกทางให้ด้วย ท่านก็จ้องมองตาพญาเสือพร้อมกับแผ่เมตตาให้เทวดาที่รักษาเสือ และส่งความรู้สึกให้เสือได้สัมผัสประมาณหนึ่งชั่วโมง พญาเสือเจ้าป่าตัวใหญ่ก็หลีกทางให้ บางทีเสือเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เสือก็เป็นได้ อาจจะเป็นเทวดาจำแลงแปลงกายมาเพื่อมาทดลองจิต การเดินธุดงค์นั้นลืมสติเมื่อไรก็จะเจอกับเจ้าป่ามาเตือนทันที ฉะนั้นพระที่อยู่ในป่าดงลึกจึงต้องมีจิตสำรวมเป็นอย่างมาก เพราะทุกย่างก้าวคือชีวิตที่ต้องแลกมา พระหนุ่มเดินอยู่ในป่าดิบนี้ ยี่สิบ วัน พระหนุ่มผู้กล้าหาญเด็ดเดี่ยวจะพบเจอกับอะไรต่อไปในป่าแห่งนี้ และท่านจะออกจากป่านี้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป